Один з найважливіших елементів – це танки.
ยูเครนเดินหน้าเรียกร้องพันธมิตรชาติตะวันตกให้
Танки, про постачання яких ми домовляємось.
เร่งส่งรถถังมาช่วยต่อสู้กับการโจมตีของกองทัพรัสเซีย ซึ่งรัฐบาลกรุงเคียฟชี้ว่ามีความได้เปรียบเชิงปริมาณอย่างมีนัยสำคัญในทางทหาร อาวุธ และยุทโธปกรณ์ครับ ดมิโทร คูเลบา รัฐมนตรีต่างประเทศ และโอเล็กซี เรซินิคอฟ รัฐมนตรีกลาโหม ออกแถลงการร่วมกันเพื่อแสดงความขอบคุณต่อรัฐบาล 50 ประเทศ ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านกลาโหมของยูเครน อย่างไรก็ตามทั้งคู่กล่าวว่าหนึ่งในความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดในการต่อต้านการรุกรานของรัสเซียที่เดินหน้ามาเกือบปีแล้วก็คือการที่ยูเครนได้รับพาหนะหุ้มเกราะทันสมัย และการที่ทหารของยูเครนได้รับการยกระดับความสามารถในการยิงต่อสู้และการทำการรบด้วยรถถังจากตะวันตก ทั้งนี้คูเลบาและโอเล็กซีแสดงความยินดีที่อังกฤษนำส่งรถถัง Challenger 2 ให้กับยูเครน พร้อมๆกับร้องขอให้ประเทศอื่นๆ ที่มีรถถัง Leopard 2 ของเยอรมนีให้ช่วยส่งยุทโธปกรณ์นี้มาให้กองทัพยูเครนด้วย สองรัฐมนตรียูเครนยังระบุในแถลงการร่วมด้วยว่าเรารับรองว่าเราจะใช้อาวุธเหล่านี้โดยมีความรับผิดชอบ และเฉพาะกับจุดประสงค์เพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน ภายใต้พรมแดนที่นานาชาติยอมรับเท่านั้น เจ้าหน้าที่สหรัฐรายหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว AP และเจ้าหน้าที่เยอรมันอีกรายที่ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ต่างระบุว่าเยอรมนีจะอนุญาตให้มีการนำส่งรถถัง Leopard 2 ไปให้ยูเครน ถ้าสหรัฐตกลงที่จะส่งรถถังเอบรัมส์ให้เช่นกัน ยูเครนเปิดเผยแถลงการล่าสุดนี้ออกมาในวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่ลอยออสติน รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเยือนเยอรมนี เพื่อเข้าพบบอริส พิสโตเรียส รัฐมนตรีกลาโหมเยอรมันคนใหม่ และเพื่อจัดการประชุมร่วมกับกลุ่มที่ชื่อว่า Ukraine Contact Group ในวันศุกร์เพื่อหารือความจำเป็นด้านกลาโหมของยูเครนครับ รายงานข่าวระบุว่าในเร็วๆนี้สหรัฐน่าจะประกาศงบช่วยเหลือยูเครนก้อนใหม่มูลค่ากว่า 2,000 ล้านดอลลาร์ที่รวมความถึงพาหนะหุ้มเกราะสไตรเกอร์แต่จะไม่รวมรถถังเอบรัมส์ คอลิน คาร์ล รองรัฐมนตรีกลาโหมด้านนโยบายของสหรัฐบอกกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันพุธว่ายูเครนต้องการยุทโธปกรณ์ที่จะช่วยฝ่าแนวรบของรัสเซีย แต่ก็กล่าวว่ารถถังเอบรัมส์ไม่น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่สหรัฐจะจัดส่งให้ได้ในเวลานี้ เนื่องจากประเด็นความท้าทายเกี่ยวกับวิธีใช้งานและการบำรุงรักษา ขณะเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ทวีตข้อความออกมาในวันพฤหัสบดี เพื่อขอบคุณรัฐบาลเอสโตเนียและสวีเดนที่เพิ่งประกาศจัดงบช่วยเหลือทางทหารก้อนใหม่ให้ยูเครน โดยสวีเดนจะส่งพาหนะลำเลียงพลหุ้มเกราะและอาวุธต่อต้านรถถังภายใต้งบช่วยเหลือทางทหารมูลค่า 419 ล้านดอลลาร์ไปให้ยูเครน ส่วนเอสโตเนียจะจัดส่งปืนใหญ่ฮาวิเซอร์และเครื่องยิงลูกระเบิดพร้อมกระสุนให้ยูเครนอีกด้วย และในวันพฤหัสบดีเช่นกันชาลส์มิเชล ประธานสภาสหภาพยุโรปเดินทางถึงกรุงเคียฟ เพื่อพบกับประธานาธิบดีเซเลนสกี้และเจ้าหน้าที่อื่นๆ พร้อมประกาศว่าเราต้องไม่หยุดความพยายามใดๆ ในการช่วยเหลือยูเครนให้เข้าร่วมสหภาพยุโรป และในการแถลงข่าวร่วมหลังการประชุมกับประธานสภาสหภาพยุโรป ประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวว่า การเจรจาให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิก EU น่าจะเริ่มต้นได้ในปีนี้แล้ว นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน